วันนี้นะครับ มาอีกแล้วครับ KTP นะครับ พี่ KTP วันนี้จะมาสอนวาดรูป เอ่อเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับผมน้องๆไม่รู้ว่าจะชอบกินหรือเปล่านะครับอ่ะ เริ่มสตาร์ทเลยนะครับ ดูว่าพี่จะเริ่มวาดอะไรนะครับ มาดูกัน เราก็วงกลมเลยแล้วครับ ไม่สนใจใครทั้งนั้นแหละครับ เห็นไหมครับเราวงกลมเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องๆจะเดาถูกหรือเปล่านะครับ ทำตามไปเลยนะครับ อ่าน้องๆเดาถูกหรือเปล่าว่าวาดอะไร เห็นไหมครับ อ่า น้องๆรู้ยังว่าพี่จะวาดอะไรนะครับ เดินตามเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อ่า ต่อไปเราลงเส้น นี่เส้นล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะลงเส้นจริงแล้วนะครับ ใช้ปากกาสีดำลงเลยนะ มาดูกัน นะครับ นี่เราใช้ปากกาสีดำลงแล้วนะ ตอนนี้นะครับ เราก็ลากนะครับ เห็นไหมครับ ลาก จากเส้นที่เราล่างไว้นะครับ เห็นไหมครับ ลากตามพี่เลยนะครับ นี่ครับ ยากเกินไปหรือเปล่านะครับ ไม่กลมไม่เป็นไรนะครับ ผลไม้นะครับ ส้มนั่นเองนะครับผมนะ อ่า ใส่ไป นะครับ โค้งไป อืม แล้วเราก็วาดโครงเส้นเสร็จแล้วนะครับผม อ่า ส้มเรียกว่าอะไรครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาสะกดคำก่อนแล้วกันนะ ส้มเรียกว่าอะไรดี พี่ขอใส่ในนี้เลยนะ O R A N G E อ่านว่า Orange นะครับ Orange O R A I No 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 ผิดนะครับ O R A N G E อ่านว่า Orange นะครับผมนะ ไม่รู้ว่าน้องๆ พี่พูดถูกหรือเปล่านะ แต่ไม่ไร ขอให้พี่สะกดถูกก็พอใจแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลงสีกันดีกว่านะครับผม ครับผม สีที่เราจะใช้ลงนะครับ ก็มีนี่ครับ เขียว ดำ ส้ม เหลืองนะครับ มาดูกันว่าเราจะลงยังไงเอ่ยนะครับผม อ่า เริ่มเลย พี่เริ่มจากนี่เลยแล้วกัน นี่เริ่มจากสีนี้เลย ดีไหม แล้วก็ลงอย่างนี้ไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปสนใจอะไรทั้งนั้น ต่อไป เราลงสีเหลืองเลยนะครับ อ่า เราลงเลยครับ เนี่ยลงไปเลยนะครับ แต่จริงๆนะเราต้องลงสีอ่อนก่อนนะครับ สีเหลืองก่อนนะแต่ไม่เป็นไรขึ้นอยู่กับเรานะครับเราจะลงแบบไหนก็ได้นะ งานทุกงานลงยังไงก็ได้ แต่ก็ออกมาสวยอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ มามาดูกันว่าจะเป็นยังไง อ่าเราลงเสร็จแล้วนะครับ ต่อไป อะไรดีเออลงผลส้มไปเลยดีกว่าอ่ะ ลงให้เสร็จไปเลยนะดูกันนะครับเราจะลงยังไง อ่าพี่ก็ลงแล้วเห็นไหมครับ สีส้มทับสีเหลืองไปเลยนะครับก็จะเกิดความสวยขึ้นมาอีกครับ ออกเป็นส้มเหลืองนะ อ่าดูกันครับ เห็นไหมครับ ก็จะสวยขึ้นมาเห็นไหมครับ อ่าเราลงไปเลยลงตามพี่เลยไม่ยากนะครับ พี่จะสอนง่ายๆนะ ถ้าเกิดยากไปยังไงน้องช่วยบอกพี่ด้วยนะครับพี่จะแก้ไขปรับปรุงให้ง่ายนะครับ พยายามจะสอนให้น้องเข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะ มาดูกันที่ก็ลงไปก่อนนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ เป็นไงครับสวยไหมครับ ไม่สวยทักได้นะ อ่าเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมเราก็ลงแล้ว นี่เราก็ลงแล้วต่อไปแล้วก็ นี่ครับเป็นการเติมเต็มสีนะครับดูซะก่อนนะครับเห็นไหมครับ ทำให้แบบสวยขึ้นนะครับเพิ่มสีให้แน่นขึ้นนะครับ เห็นไหมครับไอ้ที่ texture ที่ผมลงไปไม่ให้มันแน่นนะครับเห็นไหมครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับ ขีดขีดขีดที่ผมลงมั่วๆไปเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม ก็จะสวยขึ้นเลยไหมครับตรงไหนที่สีเติมเต็มก็จะแน่นเห็นไหมครับ ตรงไหนที่สีไม่เต็มก็จะแบบ มี texture ของเขาเองนะ เป็น texture ที่สวยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เป็นไงบ้างส้มอ่านี่เราก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูลงสีอื่นก่อนเขียวลงเขียวไปเลย อ่ะลงเขียวนะครับ ยืดเขียวไปเลย อ่ะลงเขียวก่อนเราใช้เหลืองช่วยหน่อย ทำให้สีได้มีมิตินะครับลงสีเหลืองช่วยหน่อย นะครับ ปึ๊บได้แล้ว เราก็ลงเขียวของเราเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ลงไปเลยนะครับ เห็นไหมก็จะสวยขึ้นเห็นไหมครับ เราก็ลงเพิ่มเข้มไปนะครับ อ่า นี่เห็นไหมลงไปเลย เข้มเข้มเข้มอาการเข้มเข้มนะครับ น้องลงทันหรือเปล่าครับผมนะ ไม่ทันบอกครับ อ่า เห็นไหมครับ ต่อไปใช้สีอะไรดี ใช้สีดำช่วยหน่อย สีดำคือสีที่จะมาตัดนะครับ เห็นไหมครับ อันไหนเราจะเพิ่มได้เราเพิ่มไปเลย เห็นไหมครับ ก็จะดูสวยขึ้นเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ เนี่ยสีดำที่จะมาเติมเต็ม เขาเรียกว่า เนี่ยครับ เน้นเน้นนะครับ เห็นไหมครับ ให้ดูมีมิติแล้วน่ารับประทานขึ้นนะครับ เห็นไหม นี่เห็นไหม เป็นไงครับ สวยไหมครับ เห็นไหม เราจะเน้นแค่บางส่วนนะครับ ที่เราอยากให้ เขาเรียกอะไรนะ มีเงานะ เงาของใบไม้ เห็นไหมครับ เนี่ย เราจะเพิ่มแสง เห็นไหมครับ เป็นเงาที่สวยไหม ใบนี้ครับ อ่า ต่อไปเราก็ระบายตรงนี้เลยนะ เงาจะมาตรงนี้นะครับ นี่เราก็ตบก่อน ตบเงา เรียกว่าตบเงา เห็นไหมครับ นี่พี่จะสอนให้ง่ายที่สุดเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ย เออ เห็นไหมครับ ง่ายยังครับ ง่ายยังครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม เราเพิ่มไป นี่ เห็นไหมครับ เราเพิ่มไปเลยเรื่อยๆนะครับ เห็นไหม ก็จะสวยขึ้นไหมครับ เนี่ย ง่ายไหม เนี่ยครับ ง่ายไหมครับ พี่สอนง่ายไหมครับผม เห็นไหมครับ เราก็ตบขึ้นตบลง ตบขึ้นตบลง เห็นไหมครับ ตบขึ้นตบลง อย่างเงี้ยครับ สไตล์นี้ไปเลยนะครับ ครับ เป็นยังไงครับเนี่ย เราก็เพิ่มไปเลยครับ เห็นไหมครับ ส้มจะมีมิติทันทีเลยไหมครับ เราเพิ่มไปเลยนะครับ คือไม่ต้องกลัวผิดนะครับ นี่เพิ่มไปเลยเห็นไหมครับ ก็จะสวยขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามีเงาให้เล่นหน่อย เห็นไหมครับ เห็นไหม เรามีเงาให้เล่นหน่อย อ่า นี่เพิ่มเงาให้เล่นหน่อยเห็นไหมครับ ส้มจะได้ลอยขึ้นไปเลยเห็นไหมครับ อ่า จืด เป็นยังไงบ้างครับ สวยงามไหมครับ ส้ม อ่า เห็นไหมครับ และแล้วคลิปนี้เราก็ เสร็จสมบูรณ์นะครับ ด้วยดีนะครับผมนะ อ่ะ อย่าลืมนะครับ รู้ไหมว่าขาดอะไรไป ติ๊ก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 ตองติ๊กตองลายเซ็นนี่เอง อ่า เซ็นเลยครับผม K T P C L A S S I C R นี่คือนะครับ KTP Classic นั่นเองนะครับผม และแล้วเราก็จบลงแล้วครับผม อย่าลืมติดตามกันนะครับ จะมีงานดีๆให้ดูตลอดไปครับผม